ก็อันนี้สำหรับคนที่ร่วมกิจกรรม
เดี๋ยวมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามคู่ครับ เดี๋ยวลองเสียบไฟก่อน อ่ะเสียบไม่ต้องสูงมากเอาเลยเสียบเลย ขอดังๆนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านนะคะ ด้านหน้านะคะบริเวณที่เราลงทะเบียน
เป็นแบบเป็นแผ่นการ์ดนะคะพระพิฆเนศค่ะเป็นที่ระลึกค่ะ
แผ่น อ๋อเรามาไหว้แล้วเราก็
ใช่ได้แผ่นการ์ดกลับไปค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วเราเอากลับไปใช่ไหม
ค่ะ
คือเรียกแผ่นอะไรนะคะ
เป็นแผ่นการ์ดพระคเนศค่ะพระพิฆเนศค่ะ
อ๋อ อืม
ไปบูชาได้ค่ะแล้วก็ไปพกได้ค่ะ
ไหว้แล้วเราก็เอา ใส่ใน
ใส่โทรศัพท์ก็ได
ในในโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ย้
ค่ะเพราะว่าจะมีคาถาค่ะบูชาด้วย
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
ที่ที่เห็นใน
นมจืดใช่ไหมคะ
ศวรนะครับ อันจะสื่อถึงกิจกรรมการแสดง
มองหลังแล้วปิดเลย
ปราจีนบุรี Night at the Museum ในปีนี้นะคะ จัดเป็นปีที่ สาม นะคะ งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ แล้วก็มีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะ
อืมสิ่งที่โดดเด่นของงานนะคะ
ก็ ในปีนี้นะคะ ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ มาสักการะพระพิฆเนศนะคะ พระคเนศที่อายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี พบจากเมืองศรีมโหสถค่ะ ก็ในประชาชนที่เข้ามาสักการะพระคเนศนะคะ เราก็จะมีดอกไม้เตรียมไว้ให้สำหรับการบูชาค่ะ แล้วก็
อืม
ด้านในเราก็ยังมีนิทรรศการพิเศษนะคะ เป็นนิทรรศการที่เจาะลึกโบราณวัตถุชิ้นสำคัญของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรีค่ะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะ ด้านนอกนะคะ ในโถงด้านหน้าเราก็จะมีตลาดอาร์ตทอยนะคะ ซึ่งปีนี้เราขนทัพศิลปินมากว่า สิบหก รายด้วยกันนะคะ ปีที่แล้วเรามีมีแค่ สิบ สิบ รายนะคะ ปีนี้เราได้รับการตอบรับจากศิลปินจำนวนมากเลยนะคะ นะคะ จาก หลายๆแบรนด์นะคะ มาร่วมแสดงผลงานแล้วก็ออกร้านค่ะ แล้วก็ในด้านนอกนะคะ นอกจากจะมี การจำหน่ายนะคะ อาหารเครื่องดื่มสินค้า ผลิตภัณฑ์งาน ท้องถิ่นนะคะ งาน ดี ไอ วาย งานคราฟต์ต่างๆแล้วเนี่ย ก็จะมีการ นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชนครินทร์นะคะ ท่านจะเป็น ผู้นำการแสดงนะคะ จากนักเรียนมาให้ชมกันนะคะ แล้วก็จะมีการ ด้านนอกนะคะ สระน้ำด้านหน้าที่เราเห็นนี่นะคะ ก็จะมีการแสดงรูปจำลองขององค์พระคเนศนะคะ ขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางน้ำนะคะ แล้วก็มีการประดับไฟอย่างงดงามค่ะค่ะ
เก่าแก่กี่ขนาดไหนคะพระพิฆเนศเราเนี่ยค่ะ
พระพระพระคเนศที่เราจัดแสดงอยู่ภายในอาคารนี้นะคะ ที่เห็นอยู่เบื้องหลังก็คือเป็นพระคเนศพบจากเมืองศรีมโหสถ อายุ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีค่ะ เป็นศิลปะทวารวดีในรุ่นแรกๆเลยค่ะ
สิ่งที่เราอยากจะโชว์อะไรนะคะ
ก็ เราอยากให้มาเรียนรู้นะคะ ประวัติศาสตร์โบราณคดีนะคะ ของจังหวัดปราจีนบุรีที่เรามีเมืองโบราณที่สำคัญก็คือเมืองศรีมโหสถนะคะ เป็นเมืองในวัฒนธรรมทวารวดีนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในห้องจัดแสดงของเราเราก็ยังมีเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณคดีในภาคตะวันออกจัดแสดงค่ะ